สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าปุ๋ยก็พามาเบิ่งบ้าน <laughs> ช่วงนี้ก็จะถ่ายให้เบิ่งแต่ แต่มาสร้างบ้านล่ะค่ะ เพราะว่า มาเบิ่งเนาะว่าความคืบหน้า สร้างเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว ตอนนี้สร้างกะ กำลังเท ว่ามันกำลังเทใส่แบบเสาค่ะ เทพื้นเรียบร้อยแล้วก็มาใส่แบบเสาเนาะค่ะเนาะ หวังว่ามื้อนี้ คงจะได้มาเท เทเสาค่ะ เสาทั้งหมดก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต้นค่ะ ยี่สิบเอ็ดต้นเนาะ เสายี่สิบเอ็ดต้น ครั้งแรก ที่เห็น ก่อสร้างชัดๆ ใกล้ๆ คือเป็นงานของเจ้าของเนาะ เป็นงานของ ของเจ้าของจังซี่นะ มันไม่ได้เป็นงานของคนอื่นเขาก็เลยเออไม่ได้มาเห็นว่าการก่อการสร้าง การ ว่าขั้นตอนในการเฮ็ดบ้าน ต้องเฮ็ดจังใดแน่ ต้องเฮ็ดเริ่มแรกอันใดแน่ แบบใดแน่ค่ะ เมื่อวานนี้สร้างเขา เขาขึ้นแบบเสาค่ะ นี่เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้มาเทค่ะ เสาเนาะ บ้านชั้นเดียว อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำเสีย ท่อน้ำทิ้ง เอ้าเขาก็ขุดอีกเนาะ อ๋อ ขุดใส่ตรงนี้ อืม นี่ค่ะ เดือนธันวาคงจะเสร็จค่ะ ว่าสัญญาหกเดือนว่าซั่นว่า แล้วเสร็จภายในหกเดือนว่าซั่น หกเดือนก็ เดือนธันวาพอดีค่ะ แล้ว เดือนธันวาเสร็จเรียบร้อยว่าซั่นรับงานเดือนธันวาว่าซั่น เริ่มสิเป็นจั่งใดค่ะ ปีแล้วบ่เดือนธันวาเนาะ ปีใหม่ แต่ก็คงจะบ่ได้ขึ้น ขึ้นบ้านช่วงปีใหม่หรอกค่ะ คงจะหลังปีใหม่พุ่นล่ะ ค่ะตรงนี้ตอนแรกว่าสิ แบ่งเป็นสองห้องว่าสั้นห้องนี้เนาะ ห้องนี้กับอีกห้องพุ่น ห้องนี้กับอีกห้องพุ่นค่ะห้องพุ่นกับห้องนี้เนาะ ว่าจะ กั้นเป็นสองห้องว่าสั้นมานี่เอาไปเอามา อาปุ๋ยก็เลยมาเปลี่ยนใจว่าเฮ็ดเป็นห้องนอนห้องเดียวซะห้องใหญ่ว่าสั้นว่า โอ้มันหลายห้องค่ะตั้งห้าห้องเนาะอยู่สองคนสิไปเฮ็ดหยัง หลายห้องแท้ว่าสั้นก็เลย กลายเป็นตรงนี้ห้องนอนห้องใหญ่ค่ะห้องนี้ห้องนอนห้องใหญ่เนาะ ห้องนอนห้องใหญ่ตรงนี้ ห้องนอนห้องใหญ่มีสองห้องค่ะ มีสองห้องโอ้ดินบ่เอาปูนบ่ทันได้อันนั้นด้วยนี่แม่ ยังนุ่มๆนุ่มๆอยู่ค่ะ ปูนยังนุ่มๆอยู่ บ่ทันได้แข็งปานใด อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำกะ ตอนแรก ตอนแรกด้านนี้จะเป็นประตูเข้า ประตูเข้าห้องนี้ค่ะ ประตูเข้าห้องนี้เนาะ วันนี้ป้าปุ๋ยก็เลยมาเปลี่ยน เป็นห้องนอนห้องใหญ่ซะเอาประตูเข้าห้องนี้ห้องเดียว แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ตอนแรกห้องน้ำนี่น้อยค่ะวันนี้ป้าปุ๋ยก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ มาเปลี่ยนแบบใหม่ เออห้องน้ำก็เลยใหญ่ขึ้นในจักหน่อย ไอ้ห้องน้ำนี้เดียวมัน มันผสมกับตัวบ้านค่ะป้าปุ๋ยก็เลยมาเปลี่ยนห้องน้ำ ให้เป็นขยายใหญ่ขึ้นนั่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวเนาะอันนี้ห้องครัว อันนี้ก็จะเป็นห้องตอนแรกว่าจะเป็นห้องเก็บของว่าสั้น วันนี้ลุงบ๊อบก็เลยว่าย้ายห้องเฟียเตอร์เพิ่นมาไว้หม่องนี้ว่าสั้น ย้ายห้องเฟียเตอร์มาไว้ห้องนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเนาะกับบ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ค่ะห้องน้ำ ลุงบอกว่าโอ้ห้องน้ำคือน้อยแท้ว่าซั่น สร้างออกแบบก็ว่าโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ซั่นว่า สำหรับคนไทยเนาะ สำหรับฝรั่งก็บ่ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะห้องนอนห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งเนาะตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น เป็นห้องห้องนั่งเล่นค่ะ จากเสาตัวพุ่น จากเสาตัวนั่น ไปฮอดเสาตัวนั่นค่ะ แล้วก็ นี่ เสาตัวนี้เสากลางบ่มีค่ะตัดเสากลางออกเนาะ มันจะได้เป็นโล่งๆในอย่างน้อย เสากลางบ่มี นะคะ เสากลางไม่มี ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเบ้าคนี้เป็น เป็นระเบียงหน้าบ้านตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ นี่เนาะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้ ระเบียงหน้าบ้านบันไดก็จะอยู่ด้านพุ่น บันไดบ่ได้ขึ้น ตรงหน้าบ้าน บันไดขึ้นตรงพุ่นค่ะ เวลายามมื้อแลงก็ได้มานั่งเล่นตรงนี้เนาะแดดมันจะส่องไว้ทั้งพุ่นยามมื้อแลงแต่ทิศตะวันตกอยู่ทั้งพุ่นค่ะ ทิศตะวันตกอยู่ทั้งพุ่น เวลาแดดส่องยามมื้อแลงเขาก็สิได้มานั่ง ตรงนี้ยามมื้อแลงเนาะ ทิศตะวันออกจะอยู่ด้านนี้ค่ะห้องนอนห้องนอนห้องใหญ่ ห้องแรกจะอยู่ด้านทิศตะวันออก นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบ ห้องนอนห้องนั่นก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ห้องนอนนี่ก็ใหญ่ค่ะ เพราะว่าทะลุกันเป็นสองห้องเนาะ ใหญ่อยู่ค่ะสำหรับ บางที่ก็อาจจะมานอนห้องนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันห้องใหญ่ <laughs> ห้องน้ำก็ใหญ่ นี่ค่ะห้องครัวก็ ห้องครัว ห้องครัวกับ เนาะห้องครัวฝรั่งเนาะป้าปุ๋ยก็สิไปเฮ็ดห้องครัวอยู่ข้างนอกอยู่แล้วจังซี่นะห้องครัวไทย สิมาผัดกะเพราผัดอีหยังบ่ได้ดอกค่ะข้างในมันเหม็น อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวลุงบ๊อบ ห้องครัวน้อยๆของลุงบ๊อบเนาะ อันพุ่นก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ พี่สาวปลูกข้าวทางด้านพุ่น ข้าวแล้วกำลังเขียว ฝนบ่ตกค่ะช่วงสองสามมื้อมันนี่ฝนบ่ตกลมวีวียามมื้อเช้า นะคะ ประมาณเดือนนี้คนคงจะได้ขึ้นโค้งหลังคาว่าซั่นสร้างว่า คงจะได้ขึ้นโค้งหลังคา มุงหลังคาว่าซั่นสิ้นเดือนนี้ เทเสาแล้วก็สิขึ้นโค้งหลังคาค่ะ เทเสาบ่มเสาไว้จากมือแล้วก็สิขึ้นโค้งหลังคาว่าซั่นสร้างว่าเนาะ บ่เคยเห็น งานก่อสร้างบ้านจักเที่ยบ่ได้มาเห็นชัดๆจั่งซี้จักเที่ยเนาะ ว่าสเต็ปในการ สร้างบ้านเฮ็ดอิหยังเริ่มแรก ขั้นตอนแบบใดก่อนอันใดทีหลัง นะคะพอมาเห็นแล้วก็อ๋อเขาเฮ็ดจั่งซี้เอง ถามช่างเรื่อย อันนี้เสร็จแล้วสิเฮ็ดหยังต่ออันนี้เสร็จแล้วสิเฮ็ดหยังต่อ บ่เคยเห็นเขา เฮ็ดบ้านใกล้ๆจั่งซี้จักเที่ยเนาะ ขั้นตอนในการสร้างบ้านค่ะ บ่เคยเห็นจักเที่ยป้าปุ๋ยก็เห็นแต่ผ่านๆเนาะ พอได้มามาเฮ็ดของเป็นของเจ้าของก็เลยรู้เลยว่าเออ ขั้นตอนในการสร้างบ้านเขาเฮ็ดหยังแหน่ เพราะว่าหลังก่อนๆพุ่นกะ บ่ได้มาเบิ่งเนาะ หลังที่อยู่ปัจจุบันนี่ก็บ่ได้มาเบิ่งว่าเออสร้างมันเฮ็ดหยังแหน่ เพราะหลังนี้ได้มาเบิ่งเองมามาคุ้มเองว่า ขั้นตอนในการสร้างบ้านเฮ็ดจั่งใดก็ถามสร้างเรื่อยค่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วเฮ็ดนี่เสร็จแล้วเฮ็ดอีหยังต่อจั่งซี้นะ คือเขาจะได้รู้ว่าขั้นตอนแต่ละสเต็ปแต่ละสเต็ป เฮ็ดหยังก่อนจั่งซี้นะ ถามเบิ่งซื่อๆบ่ได้ บ่ได้จู้จี้จุกจิกค่ะ คือถามเบิ่งซื่อๆเนาะว่าเออขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดแหน่ นี่ล่ะค่ะ ประมาณปีหน้า ปีหน้าเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ ก็จะได้เทพื้นด้านข้างเพื่อสิแล้วอีกค่ะ โอ้ย บานปลายไปเท่าใดบุ ตกแต่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะ สิบานปลายไปอีกเท่าใดบุหาเงิน <laughs> ลุงบ๊อบ ตายแท้ๆล่ะลุงบ๊อบ หาเงินมาสร้างบ้าน แทนที่สิหาเงินมาไว้ใช้ ใช้ใช้จ่ายชีวิตประจำวันไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ หาเงินมาสร้างบ้านอย่างเดียว นี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดรั้ว ก็สิเฮ็ดรั้วต่อไปก็สิเฮ็ดรั้วค่ะบ้านแล้วแล้ว เฮ็ดรั้วแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดสระว่ายน้ำลุงบ๊อบ ตรงพุ่นเฮ็ดสระว่ายน้ำลุงบ๊อบ ด้านพุ่นก็จะเป็นไร่อ้อย ของคนข้างๆกันค่ะ ไร่อ้อย โอ้เขาย้ายเขียว เขียวดีขนาด